สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับคุณครู Sasiwimol Prangprakhon นะคะ หรือว่าครูเอิญนั่นเองนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำที่ใช้ทอมณโฑ ฤ รือ เอ เอ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าตัวรึ รือ ครั้งที่แล้วนะคะ หรือตอนที่หนึ่งเนี่ยเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ และสังเกตไหมคะว่าพยัญชนะตัวไหนที่เรายังไม่เรียนคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ คือทอมณโฑนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะก็คือตอนที่สอง เราจะเรียนในเรื่องของคำที่ใช้ทอมณโฑนั่นเองค่ะอ่า และถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนหลักภาษาไทยนะคะ เปิดไปในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง เรื่องคำที่ใช้ทอมณโฑ ฤ รือ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ประกอบกับคลิปการสอนของคุณครูได้เลยนะคะอ่า แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนเนี่ย เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลย ว่ามีจุดประสงค์การเรียนรู้อะไรบ้างค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง นักเรียนอธิบายคำที่ใช้ทอมณโฑ สอง นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่ใช้ทอมณโฑ และข้อสามค่ะ เห็นความสำคัญในการอ่านและเขียนคำที่ใช้ทอมณโฑค่ะ ต่อไปเราไปดูแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะ และนี่คือแผนผังสาระการเรียนรู้ ถ้านักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ แผนผังสาระการเรียนรู้นี้จะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงคำประพันธ์ต่อไปนี้ พร้อมกับครูค่ะ อ่ะ นักเรียนฝึกอ่านอย่างเดียวไม่พอนะคะ นักเรียนต้องเป็นเด็กช่างสังเกตด้วยนะคะ อ่ะ บทประพันธ์ต่อไปนี้ มีอะไรที่น่าสงสัย สังเกตได้เลยนะคะ และอย่าลืมอ่านไปพร้อมๆกับครูด้วยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มอ่านบทประพันธ์กันเลยค่ะ บัณฑิต ขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กองบัณเดาะ บัณฑุ เหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ บทประพันธ์ที่สองค่ะ เริ่มค่ะ มณโฑและมณฑล ทอเล่นกล ออกเสียงทอ มณฑา กุณฑีหม้อ ทัณฑสถาน และจัณฑาล ซึ่งทอมณโฑนะคะ เป็นพยัญชนะตัวที่ สิบเจ็ด ในพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัวของไทยเลยค่ะ และทอมณโฑนะคะ เมื่อใช้เขียนเป็นพยัญชนะต้นเนี่ย จะอ่านออกเสียงได้สองแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าอ่านออกเสียงได้แบบไหนบ้าง อ่า ทอมณโฑนะคะ อ่านออกเสียงได้สองแบบ เสียงแรกนะคะ ก็คือ ทอ ออกเสียงเป็น ทอ และสองค่ะ ทอ ออกเสียงเป็น ดอ นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ คำที่ออกเสียง ทอ นั่นเองนะคะ ก็คือ ทอ อ่านออกเสียง ทอ มาดูคำแรกค่ะ ตัวอย่างคำแรกคำว่า มนโท อ่านว่า มนโท ความหมายของมันนะคะ ก็คือ ชื่อตัวละครในรามเกียรติ์ พระมเหสีของทศกัณฐ์ หรือแม่ของนางสีดานั่นเองค่ะ
ค่ะและคำต่อมาคำว่ากุณฑล กุณฑลหมายถึงต่างหูหรือตุ้มหูนั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะและคำต่อไปนะคะ คำต่อมานะคะคำว่ามนทา มนทาอ่านว่ามนทา มนทานะคะมีความหมายก็คือชื่อไม้พุ่มใบใหญ่ดอกสีเหลืองนวลกลิ่นหอมนั่นเองค่ะเราเรียกว่ามนทาค่ะ ค่ะและคำต่อไปค่ะ อ่ะ คำว่ามณฑลเอนักเรียนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะคำว่ามณฑลอ่ะมณฑลนะคะหมายถึงบริเวณรอบแคว้นเองค่ะเราเรียกว่ามณฑลค่ะ ค่ะและคำต่อไปนะคะคำว่า มณฑก อ่านว่ามณฑก และความหมายของมันก็คือหมายถึงกบนั่นเองค่ะนักเรียนคำต่อไปนะคะ อ่ะคำว่าทันทสถาน อ่านว่าทันทสถาน นักเรียนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราเพิ่งอ่านบทประพันธ์ไปนะคะ มีคำว่าทันทสถาน นักเรียนอาจจะยังไม่รู้ความหมายใช่ไหมคะ ค่ะ และทันทสถานนะคะ หมายถึง ที่กุมขังนักโทษนั่นเองค่ะ เราเรียกว่าทันทสถานค่ะ
ค่ะ และทอมณโฑอ่านออกเสียงทอไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะคะ ยังมีอีกหลากหลายคำเลยนะคะ เช่นคำว่า ขันธสีมา อ่านว่า ขันธสีมา หมายถึงเขตแดนนั่นเองค่ะ และคำต่อมาค่ะ คำที่สอง คำว่า ขันทศกร อ่านว่า ขันทศกร หมายถึงสารให้ความหวานใช้แทนน้ำตาลนั่นเองค่ะ และคำต่อมานะคะ คำที่สาม คำว่า ทันทคาต อ่า นักเรียนอาจจะคุ้นๆใช่ไหมคะ ทันทคาต ทันทคาตก็คือครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะ ก็คือเรื่องของตัวการันนั่นเองนะคะ ทันทคาตนะคะ มีความหมายว่าชื่อเครื่องหมายสำหรับค่าตัวอักษรที่ไม่ต้องการให้ออกเสียงนั่นเองค่ะ ต่อมาคำว่าบิณฑบาต บิณฑบาต อ่านว่าบิณฑบาตนั่นเองนะคะ นักเรียนค่ะ และเมื่อเรารู้จักทอมณโฑที่อ่านออกเสียงทอไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้จักทอมณโฑที่ออกเสียงดอกันนะคะ อ่า ทอมณโฑนะคะ จะออกได้สองเสียงนะคะ ก็คือเสียงทอกับเสียงดอนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเสียงดอคำแรกนะคะ คำว่า บัณฑิต อ่านว่า บัณฑิตนะคะ บัณฑิตหมายถึงอะไร บัณฑิตหมายถึงผู้ทรงความรู้ ผู้มีปัญญา นักปราชญ์ ผู้สำเร็จการศึกษานั่นเองนะคะ เราเรียกว่าบัณฑิตค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกคำนะคะ อ่ะ คำว่า มณฑป อ่านว่า มณฑป อ่ะ มณฑปนะคะ หมายถึง เรือนยอดขนาดใหญ่ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ อ่า มาดูคำต่อมานะคะ คำว่า บันเดาะ อ่านว่า บันเดาะ อ่า บันเดาะหมายถึงอะไร อ่ะ บันเดาะหมายถึง กลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่ง มีหลักอยู่ตอนบนนะคะ ผูกตุ้มห้อยลงมาทางหน้ากลองนะคะ ไกวให้ตุ้มเนี่ยแกว่งกระทบหน้ากลองทั้งสองข้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพนะคะ เป็นภาพของบันเดาะหรือว่ากลองนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือภาพนะคะ ค่ะ ค่ะ จากที่ครูกล่าวมาตัวอย่างของคำนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างทอมณโฑอ่านออกเสียงดอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกัน
ทดสอบความเข้าใจนะคะว่านักเรียนเนี่ยสามารถตอบคำถามได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าคำในข้อใดเขียนผิดนะคะ ช้อยมีสามช้อยนะคะ ได้แก่กอไก่ ขอไข่ คอควายนะคะ ครูจะไม่อ่านช้อยให้นักเรียนฟังนะคะ อยากให้นักเรียนอ่านและสะกดคำเอานะคะ อ่ะ นักเรียนลองอ่านและสะกดคำ คิดว่าคำไหนคะที่เขียนผิด ใช่แล้วค่ะ คอควายค่ะ เห็นไหมคะว่าคอควายเนี่ยเขียนคำอ่านเป็นบินดาบาท ไม่ใช่ใช่ไหมคะ มันต้องเป็นบิณฑบาตใช่ไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนคนไหนตอบถูกนะคะ แสดงว่าเข้าใจในบทเรียนที่เราเรียนมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสองค่ะ ข้อสองถามว่าคำในข้อใดเขียนถูก อ่า กอไก่ ขอไข่ คอควาย คำในข้อใดเขียนถูกคะนักเรียน อ่า กอไก่ใช่ไหมคะ คำว่ามณโฑนั่นเอง อ่า และกอไก่ก็คือข้อที่เขียนถูกค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนคนไหนตอบถูกทั้งสองข้อนี้นะคะ แสดงว่าเข้าใจแล้วนะคะ
ก่อนจากกันไปนะคะครูขอสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะการอ่านคำที่มีทอมณโฑ ทอมณโฑออกเสียงได้สองแบบนะคะ เสียงแรกก็คือทอออกเสียงทอ เสียงที่สองก็คือทอออกเสียงดอนั่นเองค่ะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการบ้านกันนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ การบ้านเนี่ยมีอยู่ว่าให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์ที่มีพยัญชนะทอมณโฑจากบทเรียนจำนวนห้าคำนะคะ มาเขียนคำอ่านและความหมายลงในสมุดค่ะ อ่าถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะว่าเขียนอย่างไร และนี่ก็คือตัวอย่างค่ะนักเรียน อ่า นักเรียนเขียนวันที่นะคะ เขียนหัวข้อนะคะ และเขียนคำศัพท์คำอ่านความหมายนะคะ และขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ และสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณหนูๆนะคะ ที่ตั้งใจเรียนวิชาภาษาไทยนะคะอ่าอย่าลืมนะคะ ถ้าทำงานลงในสมุดเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ ถ่ายส่งมาเข้ากลุ่มไลน์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นคะแนนค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ